ได้เจอกัน สักทีนะครับ นี่นาวแคร์ผมมากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
เฮ้ยเรา
อืม ไม่เป็นไร แบบนี้ดีแล้ว ชอบ
แทน เราสองคนมา สร้างข้อตกลงกันหน่อยไหม
ข้อตกลง
อืม เรารู้ ว่าพวกเราเจอกันในแอป คงไม่ได้คิดจะจริงจังกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะ ให้ความสัมพันธ์ของพวกเรา ไม่ต้องพัฒนาไปมากกว่านี้ จะให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากให้รู้เท่านั้น ไม่ต้องมีชื่อเรียกให้สถานะ
นาวชอบความคลุมเครือเหรอ?
ไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ต้องคาดหวัง จะได้ไม่ผิดหวัง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้ จะได้ไม่ต้องเสียใจไง เราก็จะได้ย้ำกับตัวเองด้วย ว่าไม่มีสิทธิ์